พี่น้องครับ บรรยากาศสดๆด้านหลังเวทีหมอลำเสียงอีสานของคุณแม่นกน้อยอุไรพรครับมื้อนี้มาพ้อตัวเป็นๆนะครับลูกสาว
ตัวเป็นตัวสดๆบ่พ่อ
โอ้ ยิกก็สิเจ็บอยู่เด้เบิ่งช่วงเนาะก็สิคอยเจ็บอยู่น้องบิว
สวัสดีค่ะ
นะครับ น้องบิวหยังก่อ
จิตจริยาค่ะเอื้อนใหญ่หน่อยพ่อ
จิตจริยา
เอาบิวจิตก็ได้พ่อ
จิต บิวจิตเออยังไง
ค่ะค่ะ
บิวจิตนะครับ
ค่ะ
ปฐมบันเทิงศิลป์หรือตอนนี้นะครับบิวจิตที่มีผลงานเพลงนะครับว่าจะเป็นกอลัม กำลังมาแรงหรือโด่งดังในวงการของบันเทิงหมอลำนี่แหละก็คือนะครับผลงานเพลงฮอยกอดผู้ยอดรวยเนาะที่เขาบอกว่ายังก่อ
ค่ะ ค่ะ เยินเยอะเยินเยอะเยินเยอะแม่พ่อ
มันเห็นจังไหนเงี้ยเงี้ยเงี้ย <laughs> พี่น้องครับนี่ถือว่า มาแรงมาก นะครับ มาแรงมากถือว่าในตอนนี้มื้อนี้มาพ้อกันพอดีนะครับหลังเวทีแม่นกน้อยครับมื้อนี้มา Happy Birthday แม่นกน้อย
ค่ะ
วันคล้ายวันเกิดซึ่งเป็นแม่เซียวกับคุณแม่สุภาพแม่ผู้ใหญ่บ้านนี่แหละมันก็เลยมาหากันครับมื้อนี้ มีงานบ่มื้อนี้มีงาน
มื้อนี้น้องบิวว่ามีงานพ่อ
ครับ
งานเลื่อนค่ะที่จริงมีอยู่วัดฝางแต่ว่าเหมือนกับว่าพื้นที่มันเล่นบ่ได้ว่ามันเละ ก็เลยเพิ่นก็เลยเลื่อนไปก่อนจ้ะ
คือพ่อเพชรลำเพลินเรียนครับก็บุญบั้งไฟมื้อก่อนนี่มื้อแรกมื้อวันที่9นี่ตั้งอยู่นี่เลยนี่ บักตกกกตาลนี่
นี่ว่าพ่อ
เอามาลองยาก่อนหมู่ ครับ บัดนี้ก็ ย้อนขี้ตมนี่ล่ะ มันก็ลำบากไง
ค่ะ
บัดนี้งานการรับเชิญก็ช่วงนี้ก็
รับได้ค่ะพ่อเพิ่นก็ให้รับได้
รับได้ ปกติเนาะ
ปกติค่ะพ่อ
เอาบอกพ่อดาบซอเด้อนะครับ คุยกันหลังเวทีบางช่วงไปทัวร์คอนเสิร์ตอยู่
ค่ะ
ช่วง2 เดือนก่อน เดี๋ยวมีโอกาสนะครับจะไปเยี่ยมยามทำข้าวแล้วก็สิ
ค่ะ
เดี๋ยวให้น้องมาซอยรับเชิญขึ้นเพชรลำเพลิน
ค่ะ
จัก 2-3 EP พุ่นล่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวพยาบาลกำลังคิดอยู่ครับว่าจะเอามาจวดมื้อใดนะครับพี่น้อง FC แฟนครับ มักในสไตล์แบบหมอลำแบบจวดจ้าด คล้ายๆเขาเรียกว่าหมอลำวาไรตี้ก็ได้นี่นะครับ
entertain นะพ่อสาย entertain
สายจวด
ค่ะสายจวด
<laughs> นี่น้องบิวจิตครับนี่เจอกัน
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
มาคุยมาจากันนะครับมื้อแรก พ่อไม่พรไปล่ะ
ยังวันพ่อบอกเพิ่นอยู่เทิงรถน้ำเมียน้ำแม่นโนเพิ่น
โอ้เราคุยกับแม่นกน้อยอยู่
ค่ะเหมือนนั่นเพิ่นสิ Happy Birthday พุ่นล่ะ
ครับ
มื้อนี้วันเกิดแม่นกค่ะ แต่ว่าตั้งใจมาเยี่ยมยามพี่น้องเสียงอีสานก็เลยมาพ้อพอดีค่ะ
ครับ
น้องนีน่าก็ไปใส่ละน้อง
เอาสิบอกให้ฟังเนาะว่าหันลูกสาวให้ใส่บ่เคยเห็นลูกสาวให้แบบนี้น้องนี่น่าเห็นพี่เพิ่นข้างไข่
ให้
เมื่อวานนี่ขี่รถมา3คน
ค่ะ
ลูกกับหลานเพิ่นว่า เดี๋ยวจะร้อง หนูว่าจะไปออดิชั่นกับพ่อ จะเอาเพลง
ค่ะ
รักซึ้งเพียงเกียรตินครของพี่บิวเนี่ยมาลองให้พ่อฟังเอาไปร้อยลองเถิง
ค่ะ
ยังงงอยู่ นี่ล่ะก็เลยบอกให้ฟังว่าโอ้ถือว่าเป็นจังหวะและโอกาสนี่ครับศิลปินถือว่ามีมากความสามารถคนหนึ่ง
ค่ะ
ในวงการ แวดวงหมอลำ
ค่ะ
นะครับ
ขอบคุณพี่น้ อง FC เพชรลำเพลินนะคะหวังว่าจะได้มีโอกาสร่วมงานกับพ่อนะคะ
บ่ต้องหวังนะครับมีแน่นอนขอให้ว่าง
ค่ะ
<laughs> ว่างให้แน่เด้อ <laughs>
ว่างอยู่พ่อว่างอยู่
ว่างให้แน่ก็
งานบ่หลายปานนั้นดอก
คันพ่อโทรไปก็ กับ มาซอยแน่เด้อก็ <laughs>
ค่ะยินดีค่ะยินดีมากๆค่ะ
พอได้จวดกับแม่พรเวลาขึ้นเวทีใหญ่ก็สิม่วนเลยซะเด้
ค่ะ ค่ะ
หมอลำโจโจ้แม่พี่น้อง
ค่ะ
บางครั้งบางที่นี่คุณภาพครับล้วนแล้วแต่ จังหวะและโอกาสเนาะ อันนี้ ก็ขอเว้ากับพี่น้อง ในช่องทางผู้ใหญ่บ้านครับ ตั้งแต่มาอยู่กับปฐมบันเทิงศิลป์จักปีแล้วครับ
นับได้ ปีครึ่งแล้วค่ะพ่อที่นับตั้งแต่มาอยู่ปีครึ่งแล้ว
ปีครึ่ง ปีครึ่งท่านได้พ่อ2 ปีเด้อครับ
ค่ะบ่ทันพ่อ
หลังเพชรลำเพลินก่อตั้งวงครับประมาณ
ค่ะ
6-7 เดือน
ค่ะ
ตอนนั้นเนาะผมให้ลูกสาวยกโทรศัพท์หาอยู่ ว่าน้องบิวเพิ่นก็สิอาจสิบ่ทันได้พร้อม
ค่ะ
ว่าสิมาอยู่นำเพชรลำเพลินได้ใหม่ๆตอนตั้งวงเพชรลำเพลินใหม่เลยก็ได้เว้าอยู่เว้ากับแม่พรเว้ากับผู้ใหญ่บ้านได้ยินเสียง
ค่ะ
นะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะและโอกาสเนาะ บ่แน่ดอกอนาคตข้างหน้าเพื่อ ผู้จัดการเพิ่นเพื่อดาบซอเพื่อ เพิ่นก็สิเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ
ค่ะ
<laughs> บ่แน่นอนทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ
ค่ะ
นะครับก็ฝากพี่น้องไว้ มื้อนี้ขึ้นเวทีบ่ครับ
บ่พ่อ
มาเที่ยวงานตัวนี้
มาเที่ยวงานขึ้นจังไหนเบิ่งสุดแน่นี่หน้าก็บ่ได้แต่ง
เจ้ เอ้าแต่เขาเลี้ยวๆสดๆบ่แม่นบ่
เศร้าแล้วเศร้าแล้วพ่อ
แม่นหยัง
อยากอายแล้ว
จัก
อยากอายคักแล้ว
อ๋อเป็นภาพย้อนหลังบ่
ขึ้นภาพย้อนหลังอยากอายคักแล้วมันบ่ได้เลย
โอ้ บ่ได้เลย
ที่โตนพี่น้องผู้เบิ่งหน้าเวทีไม่บอกเพิ่นสิว่าหมอลำอิหยังคือบ่ให้แต่เพิ่นสิว่า
มัน ก็คนละธีมคนละสไตล์เนาะ บนข้างล่างกับข้างบน
ค่ะ
นี่ครับผมเห็นอีกผู้หนึ่งแล้ว เพิ่นคือกับศิลปินเก่าที่เคยอยู่นำพยาบาลอันนี้เว้าให้ฟังเลยคือกันเลยอันนี้ขอเขาบอก มันจะมีศิลปินผู้หนึ่งคล้ายๆคล้ายๆหนูนี่ล่ะ
แม่นบ่พ่อ มีผู้คือแปลกไปแบบนี้บ่พ่อ
แต่ว่าอันนี้เป็นคนยุคใหม่ที่มีวิวัฒนาการในการร้องเพลงแล้วก็การ entertain ก็เลยให้ ถือว่าเป็นเน็ตไอดอลหรือเป็นคนดังชั่วข้ามคืนได้ พี่น้องครับ
ขอบคุณด้วยค่ะขอบคุณพ่อที่เอ็นดูด้วยนะคะขอบคุณ
<laughs> เอาจวด
FC เพจลำเพลินสุขุมทุกคนค่ะหวังว่าสิได้มีโอกาสร่วมงานกันด้วยค่ะ
นี่ครับเอาเบอร์โทรก็ได้แล้ว
ค่ะ
นี่เบอร์โทรได้แล้วเดี๋ยวติดต่อผ่านช่องทางกันบ่ผู้จัดการกะหลังบ้านเนาะได้อยู่ดอกนี่
ค่ะ
ฝากนะครับเอาลูกสาวขอบคุณหลายๆครับน้องบิว
ขอบคุณค่ะพ่อ
นะครับบิวจิต
ค่ะ
จิตจ้า <laughs> จิตยัง
จิตชาริยาพ่อ
จิตชะบ่
จิตชาริยา
จิตชริยานะครับ
เออง่ายบิวจิตก็ได้พ่อมันจังง่าย
นั่นพี่น้องโอ้ยซ้ำนี่ติดปากแล้วเอานะครับถือว่าโอเคพอกันล้างหันครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บิวจิตก็ได้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะพ่อ
ครับผม นี่ศิลปินครับ
โอกาสหน้าจั่งว่ากันก็ได้
แม่นบ่
จ้ะ ย้านมันเกิดแม่แม่
แต่ว่าเราก็นั่งเว้ากันซื่อๆเด้ล่ะ
ค่ะ
เรามา <laughs> เราเว้ากันกับแม่นกซื่อดอกครับให้
จ้าพ่อ
สิมาขอของดีนำแม่นกเด้อ <laughs> แม่พร <laughs>
ไป
เออหมอลำเอ้าโชคดีเด้อโชคดีสุขคนโชคดีโชคดีครับ
มันมาเด้อพ่อ
โชคดีโชคดีสุขคนครับโชคดีสุขคน ครับนี่บรรยากาศด้านหลังเวทีนะครับ วันนี้นะครับ หมอลำเสียงอีสานคุณแม่นกน้อยอุไรพรครับ พี่น้องเบิ่งเอาแล้วครับ ชีวิตหมอลำแต่ละวงแต่ละนี่ครับก็ คล้ายๆกันล่ะครับบ่เกินกัน ล้วนแล้วแต่ บนเวทีก็จะเป็นภาพหนึ่งแต่ว่านะครับ หลังเวทีก็จะเป็นอีกภาพหนึ่งครับ ครับ เอ้าก็ถือว่ามื้อนี้มาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนะครับ บุกหลังเวทีหมอลำเสียงอีสานครับมา Happy Birthday คุณแม่นกน้อยอุไรพรแต่ว่าพอดีมาพ้อลูกสาวครับน้องบิวจิตนะครับมื้อนี้ก็ได้พูดคุยได้เว้าได้จากันนะครับ ระดับหนึ่งนี่คือศิลปินที่กำลังมาแรงนะครับ เอาฝากช่องทางการติดตามนะครับ ของหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ติดตามนะครับสำหรับศิลปินบ่ว่าหลายคนหลายท่านตั้งแต่หัวหน้าผู้นำทีมงานนะครับแม่พรพิรดีกับทีมงานศิลปินพระเอกนางเอกทุกคนครับ โอ้ยเบิ่งบรรยากาศหลังเวทีครับ หลังจากที่พูดคุยกัน นี่ถือว่าเป็นคืนที่3ครับที่ ก็ถือว่าดินแห้งลงจักหน่อยครับพี่น้องแต่ว่ามื้อแรกนี่โอ้จืน แฉะมาก นี่ครับหลังเวทีเสียงอีสานเด้อพี่น้องเด้อ นี่จะเป็น นะครับทีมคอสตูม ถือว่าชีวิตศิลปินชีวิตหมอลำนะครับ นี่คือภาพรวมทุกภาพองค์กรนะครับ ที่มีบุคลากรหรือคาราวานทีมงานนะครับ หลายร้อยชีวิต ที่มาทำงานทางด้านบันเทิงครับ นี่ทำงานทางด้านบันเทิง แล้วก็เกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมทางด้านนะครับแขนงของหมอลำเด้อนี่คือศาสตร์และศิลป์ในสไตล์ของหมอลำฉะนั้นแล้วมื้อนี้ก็ นะครับ ขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับที่เข้ามาชมบรรยากาศอยู่ในคลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับ จะมีหมู่บ้านเต็นท์เหมือนกัน
ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พบพ้อโชว์ต่อไปก็แล้วกันนะคะ
ขอขอบคุณความรักความเมตตา ขอบคุณเจ้าภาพศรัทธาทุกพื้นที่ สำหรับกำลังใจที่มีให้เราทีมงานเสียงอีสานครับ ส่งความสุขกันต่อกับพระเอกมาก
เอาพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องอีกนะครับ อีกครั้งหนึ่งเด้อพี่น้องที่เข้ามาชมบรรยากาศนะครับ ในคลิปนี้ถือว่าวันนี้นะครับมาชมบรรยากาศงานหมอลำเฟสติวัลฉลอง 6 ปีนะครับ มข.ขอนแก่นในคืนสุดท้ายนะครับ ขอบคุณพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ สำหรับการติดตาม พ้อกันนะครับ บรรยากาศในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าจั่งว่ากันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ